โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนเลยนะครับผมก็วันนี้อยู่DIE No1 อีกแล้วนะครับอยู่ในเกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับขอบคุณมากเลยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมแบบนี้ตลอดไปด้วยนะครับผม โอเคครับผมก็วันนี้นะครับมีกิจกรรมใหม่มาอีกแล้วนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมเติมเงินรับกระเป๋าแล้วก็ไอวอลนั่นเองนะครับผม เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขอกราบอภัยณที่นี้ด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า เป็นแบบไหนนะครับ เป็นกระเป๋ามังกรสวรรค์นั่นเองนะครับแล้วก็ เป็นไอวอลตัวร้ายนะครับผม ซึ่ง กระเป๋าก็เติมแค่1เพชรเท่านั้นนะครับสามารถรับไปเลยนะครับผม ส่วนไอวอลนะครับเติม199เพชรนะครับรับไปเลยนะครับไอวอล ตัวร้ายนั่นเองนะครับสำหรับตัวไอวอลเดี๋ยวไปดูกระเป๋าก่อนนะครับผม ส่วนกระเป๋านะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ก็เท่อยู่นะครับใครที่อยากได้ก็เติมเอาแค่1เพชรเองนะฮะ แล้วก็ส่วนเลเวล1นะครับก็จะเป็น เหมือนอะไรไม่รู้อะ <laughs> เลเวล2นะครับก็จะมีหัวมังกรโผล่ออกมานะครับผมเลเวล3มีปีกแล้วก็มีใบหน้ามังกรออกมานะครับผม ส่วนไอวอลนะครับก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ หน้าตาจะโหดๆหน่อยนะฮะ มีแบบมีอะไรอยู่ออกมาจากตานะครับเหมือนเอฟเฟกต์นะฮะจะออกมาจากตานั่นเองนะครับเหมือนจ็อกเกอร์ <laughs> เหมือนจ็อกเกอร์นะครับแต่ว่าในนี้เป็นสีแดงนะครับผมนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนกิจกรรมอื่นนะครับก็เริ่มแล้วนะครับซึ่งเป็นกิจกรรม ตัวละครเก็บโทเค็นรับตัวละครนะครับผม ซึ่งเล่นไปถึง เก็บให้ครบนะครับแล้วก็เอามาแลกตรงนี้ได้เลยนะครับผมเนี่ย เก็บประมาณกี่ชิ้นเนี่ย10 20 25 30 35 35ประมาณ ก็ประมาณ70กว่าโทเค็นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ วันที่17ถึงจะเปิดให้แลกนะครับถึงวันที่18นั่นเองนะครับหมดวันที่18ตอนเที่ยงคืนนั่นเองนะครับผม แล้วก็ เป็นกิจกรรมเคียวนะครับที่ยังไม่ได้เข้ามาที่เข้ามาแล้วนะครับนะก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะครับ ก็มานานแล้วนะครับแต่ผมไม่ได้มาอัดคลิปให้ผู้ชมได้ดูกันนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ เหลืออีกแค่3วัน3ชั่วโมงนะครับ44นาทีนั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรมเคียว กะโหลกนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อแล้วไปดูกันเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผม ซื้อแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ซึ่งตัวเคียวนะครับเป็นรูป หัวกะโหลกแบบนี้ครับเหมือนยมทูตนะครับผมนะฮะ ก็มีเอฟเฟกต์สีม่วงนะครับ อย่างนี้เลย อย่างเฟี้ยวนะครับใครที่ อยากได้รีบซื้อนะครับจะหมดแล้วนะครับเหลือเพียงแค่3วันนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมใช้เลยนะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเจ้าตัวเคียวนะครับผมก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับของยังไม่ได้อัปเดตเข้ามานะครับก็อัปเดตเข้ามาตอนเที่ยงคืนของวันพรุ่งนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูกันใหม่อีกทีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ร้องเพลงไปหนึ่งทีนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ